เอาละทุกคนก็กราบสวัสดี กันอีกแล้วกับผม บอลลูนนะครับ ก็มาอยู่กับเกม TAUR นะครับ ก็ขออภัยด้วย ที่ลงคลิปค่อนข้างที่จะช้า มากๆ แบบช้าขั้นสุดยอดหายไปเป็นเดือน เพราะว่า ไปต่างจังหวัดมา นับเดือนเลย แล้วที่ต่างจังหวัดมันไม่มีเน็ต ก็เลย ไม่ได้เอาคลิปอัพลงช่องเลย ก็ตอนนี้ก็กลับมาแล้วครับ ก็มีเน็ตใช้ละ ไปที่นู่นผมก็อัดทิ้งไว้แหละ แต่ อัดไว้ แต่ลงไม่ได้ ก็เลยหายไปเป็นเดือนเลย ก็ขออภัยด้วยนะครับที่หายไป ก็ตอนนี้ก็กลับมาทำต่อแล้วครับ ก็ขอโทษด้วย ก็จะเดี๋ยวหลังจากที่กลับมาแล้วจะพยายาม อัพคลิปให้บ่อยขึ้น ตามปกติครับ ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาก็ไปกันเลยครับ ก็ครั้งที่แล้วเราอยู่ที่วันที่ห้าสิบเอ็ด หลังจากที่วันที่ห้าสิบเราโดนถล่ม อย่างย่อยยับ ยานของเราก็พัง แล้วเราไม่ได้อัพส่วนของ การซ่อมมา ต้องหาทรัพยากรเอามาอัพ เพื่อมาซ่อมยาน ลำนี้ พวกทหาร เจ็บหนัก เรามีทรัพยากร เรามีเม็ดแดงสี่เม็ด ที่คิดไว้ว่า จะเอาไปอัพอะไรดีตอนนี้ เพิ่มทหารราบจากแปดเป็นสิบตัว หรือ อัพ เกาะให้มันซ่อมได้ไวขึ้น เอาเกาะซ่อมไวขึ้นมาแล้วกัน แล้วก็ เพิ่ม อันนี้ไอ อัตราการรีโหลด ของ Destroyer ให้มันไวขึ้น เม็ดหนึ่งเก็บไว้ก่อนแล้วกัน ก็ ไปกันเลย บูม Shifting Sand เอาล่ะ ยับเลย ฐานเรา ซ่อม อันนี้เหลือไว้หนึ่ง ลงไปอย่างรวดเร็ว เรามีสารน้ำแข็งมาก่อน โอ้ มาเป็นรถถังแฮะ นี่ไงระเบิดไปเลย เอานี่ไป สารน้ำแข็ง นี่ ไอ้พวกนี้ไม่ขนามือเราอยู่ละ เป็น มาเลย ยังไม่ทันได้ลงจอดก็ระเบิดซะละ นี่ไง ระเบิดซัก เริ่มเยอะละ ลงเวลา อันนี้ระเบิด หนึ่ง สอง สาม ปืนหลักตอนนี้เราค่อนข้างที่จะแรงมาก สามนัดระเบิด เมื่อเทียบกับตอนแรกๆที่มาเล่น เรามีป้อมค่อนข้างที่จะช่วยเยอะหลุดมาคันหนึ่ง หนึ่ง สอง โหลด สามแข็ง โซโล่มันไม่ทัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เริ่มหลุดละ เอา เดสทรอยเออร์ มา โอ้ ตรงนี้เพียบเลยนี่หว่า ยานเกาะ เอายานเกาะทิ้งก่อน โอ้ย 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 เอาไปปิดเกาะไม่ทัน เล่นรถใหญ่เหมือนกัน มีเกาะเกะกะ อ่า ยิงไปตรงไหนดี ตรงนี้แล้วกัน แล้วก็จุดแฟร์ไป เดสทรอยเออร์ เยอะละ เยอะละ โอ้ วันหลังๆ หลังจากวันที่ห้าสิบมาโคตรเยอะเลย โอ้ อันนี้ขับเข้ามายายา ฉันรู้นะแกจะทำอะไรอ่ะ ปลาปืนโต เคลียร์เกาะ เคลียร์เกาะ ยังไม่มีคันไหนเข้ามายิงเราคาบ้าน มีโล่พลังงานก็จริงแต่ถ้ามันเข้ามา มันก็ยิงจากภายในได้ คันเสริม รอเกาะมันออก เอาเกาะให้หมด นั่นแหละ รอออก มิน แตกเลย ปืนเราแรงมาก